สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทดลองทำพายบลูเบอรี่กันค่ะ เนื่องจากว่าวันก่อนเนี่ยเราหัดทำชีสโฮมเมดด้วยตัวเอง ทีนี้มันก็ได้ชีสแล้ว แต่ทีนี้เราจะเอามาลองทำเป็นขนมดู แล้วก็เรามีแครกเกอร์ แบบนี้เหลืออยู่จะมาทำเป็นฐานพายค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการปั่นขนมปังตัวบิสกิตของเรานะคะ เพื่อนๆถ้าไม่มีก็เอาบิสกิตเนี่ยใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ใช้ไม้หรือว่าขวดแข็งๆอะไรเนี่ยค่ะ บด บดผ่านถุงพลาสติกให้เขา ให้เขา ละเอียดละเอียดอะค่ะ โอเค วันนี้เราจะใช้เครื่อง ในการทำใส่ขนมปังเราลงไป ใส่ขนมปังลงไปบด โอเค เราก็ได้ขนมปังบดของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ระดับหนึ่ง อันนี้เราทำไม่เยอะค่ะ ทำเท่าที่เรามีขนมปังเรามี นี่ค่ะ ขนมปังบดที่เราได้ นะคะ นี่นะคะ ใส่ขนมปังของเราลงไป แค่นิดหน่อย นะคะ เราก็เอาเนยละลายของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปผสมกับบิสกิต ที่เราได้ ใส่ลงไป เมื่อเราได้ส่วนผสมฐานของเราแล้ว นะคะ ทำให้ชุ่มให้ทั่วๆกันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขา ใส่ในภาชนะ ถ้าเพื่อนๆมีแก้วก็ใส่ไปในแก้วอะค่ะ เพื่อนๆมีเป็นถาดฟอยล์หรืออะไรอย่างนี้ก็ เอาไปใส่ได้ ได้แล้วค่ะ ตัว ส่วนผสมของเรา และทีนี้เราเอาเขา มาอัดใส่ภาชนะของเราค่ะ เราก็เตรียมภาชนะของเรามา เราจะใส่กี่อัน ค่ะ เราก็ตัก ส่วนผสมของฐานพายเนี่ยค่ะ ใส่ลงไป ใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้อะค่ะ ก็ให้เป็นถ้วยเล็กๆประมาณนึง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาอะไรมากดกดเขา เรากระแทกกระแทกเขานิดนึง เพื่อที่เขาจะได้ หน้าเรียบๆนิดนึงอะค่ะ นะคะ เป็นฐานแครกเกอร์ของเรา เราก็หาอะไรแบบนี้ค่ะ กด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 ลงไป กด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 ลงไปนะคะ ให้เขาแน่นๆนิดนึง โอเคค่ะ เมื่อของเราเตรียม บิสกิตที่เราทำเป็นฐานพายใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาเขาไปแช่ เย็นในช่องธรรมดานะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำตัวครีมชีสกันต่อค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มตีตีครีมชีสของเรากันค่ะ เราใส่ชีสของเราไป ชีสของเรานะคะ แล้วก็ใส่ นม สดของเราลงไปค่ะ ใส่นมข้นหวานที่เราเตรียมไว้ลงไป ผงวานิลา นมผง แล้วเราก็ตีเขาค่ะให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ได้ครีมชีสของเราค่ะ เราได้ครีมที่เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็บีบ มะนาวของเราลงไปค่ะ ตัวมะนาวนี้จะทำให้ครีมของเรา ชีสของเราเนี่ยจับกันเป็นก้อนดีนะคะ ก็คนเขาเข้าไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ครีมชีสของเรา ที่เราจะเอาไปใส่ในฐานพายของเรานะคะ นี่นะคะ ครีมชีสที่ได้นะคะ แล้วเรา เอาเขาเข้าตู้เย็นแป๊บนึงก่อนค่ะ ที่รอที่ฐานเขาจะเย็น แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาใส่ filling topping ด้านหน้ากันค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ